สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมเซียนบูมบอลเต็งอีกเช่นเคยครับ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะฮะ วันนี้ยังอยู่กันในโหมดบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มเหมือนเช่นเคยนะครับ5โมงตรงครับตูนิเซียจะเจอกับทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับ2ทุ่มตรงครับโปแลนด์เจอกับซาอุดิอาระเบีย ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You อีกเช่นกัน5ทุ่มตรงเนี่ยเป็นฝรั่งเศสเจอกับเดนมาร์กนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport 7 และคู่สุดท้ายครับเวลาตี 2ตรงอาร์เจนตินาเจอกับเม็กซิโก โดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง NBT นะครับเมื่อวานใครตามผมก็ผมมั่นใจแหละว่าบวกแน่ๆนะครับเพราะว่ามันบวกเยอะกว่านะวันนี้เรามาตามดูครับว่าจะยังบวกต่อเนื่องหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกเลยนะครับเวลา 17 นาฬิกาตรงหรือว่า 5 โมงนะครับผมตุนิเซียจะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียในกลุ่ม D ครับโดยทางฝั่งตุนิเซียครับนัดแรกผลงานของพวกเขาถือว่าใช้ได้นะฮะพวกเขาสามารถเสมอกับเดนมาร์กได้0-0 โดยที่รูปเกมต้องเรียกว่าไม่ใช่ว่ายันเสมอนะครับคือเสมอได้แบบสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวสูสีครับขณะที่ออสเตรเลียนะฮะเกือบจะสร้างเซอร์ไพรส์ในนัดแรกนะฮะอุตส่าห์นำฝรั่งเศสได้ก่อนปรากฏว่าก็สู้ความเฉียบขาดของฝรั่งเศสไม่ไหวครับโดนรัว4ลูกเลยแพ้ไป1-4นะครับโดยวันนี้สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมต้องบอกว่าฟิตเต็มถังนะฮะไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนหรือว่าได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับคาดว่าน่าจะจัดชุดใหญ่ลงเจอกันแบบเต็มสูบแน่นอนนะฮะเนื่องจากใครเก็บ3คะแนนได้ในวันนี้เนี่ยประตูแห่งการเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยจะถือว่าเปิดกว้างขึ้นทันทีโดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับตุนิเซียของกุนซือยาเอลคาดรีจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอาเมนดาเมนนัดแรกนี่เล่นดีมากๆนะครับเซฟกระจุยเลย3เซนฮะจะเป็นดีแลนบรอนยาซิเน่เมเรียและมอนตัสซาทาวบี้ตัวนี้เล่นอยู่กับลอริยองในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะครับแผงกลาง4ตัวฝั่งขวาสุดจะเป็นโมฮัมเหม็ดดรักเกอร์ฝั่งซ้ายเป็นอาลีอับดีแผงกลางคู่นะครับจะเป็นอัสซาไลดูนี่จับคู่กับเอลเยสสกิรีตัวนี้ก็เล่นอยู่กับ SC โคโลนครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกลางรุกคู่ครับจะเป็นยูเซฟเอ็มซักนี่จับคู่กับอานิสเบนซาลิมาเน่และหน้าเป้าจะใช้เป็นอิสซามเจลบาลีขณะที่ทางฝั่งทีมชาติออสเตรเลียของเกรแฮมอาโนครับวันนี้จัดในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นตัวเดิมครับแมทธิวไรอันจาก FC โคเปนเฮเกนเซนเตอร์อัพคู่จะเป็นแฮร์รี่เซาทาจับคู่กับคายลอเรสแบ็คขวาเป็นนาธาเนียลแอตกินสันและแบ็คซ้ายจะเป็นอาซิสเบฮิชส่วนกลางรับตัวเดียวเขาจะเป็นจอมเก่าอย่างแอรอนมัวนะฮะที่เล่นอยู่ในกลาสโกเซลติกแผงกลาง4ตัวนะครับฝั่งขวาสุดจะเป็นเครกกูดวินนะฮะที่ยิงฝรั่งเศสได้ในนัดแรกฝั่งซ้ายจะเป็นแมทธิวเลกกี้ ตรงกลางจะเป็นไรลี่แม็กกรีจับคู่กับแจ็คสันเออร์วินและหน้าเป้าครับจะใช้เป็นมิเชลดุกออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับผมที่มาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้บ่อยครั้งครับแต่ว่าผลงานในรอบสุดท้ายมักไม่ค่อยดี 7 นัดหลังสุดในการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแถมแพ้ไปถึง 6 เสมอได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองและอย่างที่ทราบฮะนัดแรกโดนฝรั่งเศสกดไปเละกระจุยฮะ1-4ทั้งที่ขึ้นนำก่อนแท้ๆแต่ก็อย่างว่านะครับเกรดบอลมันค่อนข้างจะห่างครับขนาดโค้ชของออสเตรเลียอย่างเกรแฮมอาโนเนี่ยยังออกมาสัมภาษณ์หลังเกมเลยครับว่า bigger stronger and faster นะฮะก็คือตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็เร็วกว่านะฮะเหมือนชมว่าฝรั่งเศสเหนือกว่าทุกอย่างเลยแต่ขณะเดียวกันก็ชมลูกทีมตัวเองเหมือนกันนะครับว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมคือถ้านี่คือดีที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าวันนี้ <laughs> สู้กับตูนิเซียลำบากนะเนี่ยถึงแม้ว่านัดแรกตูนิเซียเนี่ยจะเสมอเดนมาร์กมานะครับ0-0แล้วก็การครองบอลเนี่ยหมายถึงเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับพวกเขาจะครองบอลน้อยกว่าอย่างชัดเจนมากๆครับอยู่ที่ 39% ต่อ 61% แต่การครองบอลน้อยเนี่ยรูปเกมวูบวาบนะครับพวกเขาสามารถทำเกมสู้กับเดนมาร์กได้น่าชื่นชมเลยทีเดียวโดยตูนิเซียเนี่ยเข้าร่วมฟุตบอลโลกครั้งแรกครับคือปี 1998 ที่ฝรั่งเศสนะครับพวกเขาเนี่ยเล่นไปทั้งหมดเนี่ยรวมแมตช์ก่อนที่เสมอเดนมาร์กด้วยนะครับทั้งหมด 13 เกมนะครับก็มีผลงานชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 8 นะฮะซึ่งดูเผินๆอาจจะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึง 8 จาก 13 เกมแต่สำหรับทีมอย่างตูนิเซียเนี่ยผมว่าสถิตินี้โอเคนะครับน่าชื่นชมนะแล้วปีนี้ผมว่าพวกเขาเล่นใช้ได้เลยนะเล่นดีเลยล่ะคือนักเตะหลายคนมีความเร็วครับคล่องแคล่วแล้วก็ตัวใหญ่มากนะขนาดเล่นกับเดนมาร์กนี่อันดับ 10 ของโลกนะตาม FIFA World Ranking พวกเขายังเล่นได้สู้ได้สนุกเลยแล้วสปีดบอลนี่ก็เร็วมากๆนะครับซึ่งผมดูออสเตรเลียเจอกับฝรั่งเศสในนัดแรกแล้วเนี่ยพอฝรั่งเศสเริ่มเร่งสปีดบอลให้เร็วขึ้นนี่ออสเตรเลียก็เปิดตำราตั้งรับไม่ทันเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดเล่นค่อยๆเซตมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่าออสเตรเลียเอาอยู่นะแต่ถ้าเล่นแบบบอลเร็วโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวแบบเนี้ยผมว่าออสเตรเลียน่าจะเอาอยู่ยากครับผมมองว่าวันนี้ตูนิเซียดูดีกว่านะลักษณะกายภาพเนี่ยก็คือรูปร่างสรีระอาจจะไม่ได้หนีอะไรกันมากครับแต่ความเร็วแล้วก็เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวผมว่าตูนิเซียยังดูเหนือกว่าอีกทั้งพวกเขายังมีเกมรับที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับเสียประตูยากจริงๆอัตราต่อรองเปิดมาสวยงามมากๆครับตูนิเซียต่อแค่ปปเท่านั้นเองคู่นี้ผมไม่คิดมากอะไรเลยนะฮะอยู่ต่อตูนิเซียทันทีครับราคาปปค่อนข้างมั่นใจฮะว่าบินนี้กินแน่นอนนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนี่เดาลำบากนะอันนี้ขอข้ามละกันนะครับผมคู่นี้ให้บินเดียวเลยละกันนะครับในคู่ตอนเย็นคืออยู่ต่อตูนิเซียราคาปปครับ และคู่ถัดมาครับผมเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มตรงโปแลนด์จะเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับคู่นี้เป็นการเตะในกลุ่ม C โดยวันนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานด้านของยัสเซอร์อัลชารานีนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีการปะทะเจ็บไปนะฮะในนัดที่เจอกับอาร์เจนตินาเมื่อวันก่อนนู้นนะครับขณะที่ซามานอัลฟารัชเนี่ยยังต้องรอเช็คฟิตด้วยส่วนทางฝั่งโปแลนด์นะครับไม่มีรายงานผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่ผ่านสภาพความฟิตแต่อย่างใดนะฮะวันนี้ก็น่าจะ full team แหละโดยวันนี้ครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับโปแลนด์ของกุนซือเชสลาฟมิชิเนวิชจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นวอชเชสเชสนี3เซนต์ฮาร์จะเป็นแยนเมนาเรกคามิลกลิกและยาคูบกิวิโอแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาจะเป็นแมตตี้แคชฝั่งซ้ายเป็นนิโคล่าซาเลฟสกี้ตรงกลางจะเป็นทางด้านของจอร์เจียสคริโชเวียกจับคู่กับคริสเตียนเบียลิกส่วนกองกลางตัวรุกตัว playmaker ครับจะเป็นเปียเตอร์ซิลินสกี้คู่หน้าจะเป็นคาโรสไวเดสกี้จับคู่กับโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ส่วนฝั่งซาอุดิอาระเบียครับของกุนซือฮาเวเรนาจะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นโมฮัมเหม็ดอัลโอวาอิสเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับจะเป็นฮัสซันอัลทัมบักตี้จับคู่กับอาลีอัลโบเลฮีแบ็คขวาเป็นซาอุดอับดุลลามิดแบ็คซ้ายจะเป็นโมฮัมเหม็ดอัลบูราอิกนะครับของกลางตัวรับจะเป็นอับดุลเลล่าอัลมากีแผงกลาง4ตัวครับฝั่งขวาจะเป็นฟิรัสอัลบูไรกันฝั่งซ้ายจะเป็นซาเลมอัลดาวซารีแผงกลาง2ตัวครับนาวาบอัลอาเบตจับคู่กับโมฮัมเหม็ดคันโนส่วนหน้าเป้าจะเป็นซาเล่อัลเชรีนะฮะโดยผลงานนัดแรกของทั้งคู่นะครับทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยพวกเขาเสมอกับเม็กซิโกมาได้0-0นะครับก็ต้องบอกว่าเสมอแบบชนิดที่เรียกว่ายันนะยันเสมอนะฮะเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับเม็กซิโกเล่นดีกว่าแต่พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ในที่สุดขณะที่ฝั่งซาอุดิอาระเบียครับพวกเขาสามารถหักปากกาเซียนด้วยการเอาชนะ1ในทีมเต็งแชมป์ของฟุตบอลโลกสมัยนี้ได้อย่างอาร์เจนตินานะครับด้วยสกอร์2-1 แถมโดนนำก่อนด้วยนะฮะแล้วก็มายิงแซง2ลูกในช่วงครึ่งหลังก็ต้องดูเลยครับว่าวันนี้เนี่ยขุนพลบ่อน้ำมันจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดชนะได้ขึ้นมานี่เข้ารอบไปเลยนะพูดเป็นเล่นไปโดยทั้งคู่เคยเจอกัน1ครั้งนะครับเป็นการอุ่นเครื่องเมื่อปี 2006 นะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยโปแลนด์เอาชนะไปได้2-1 เป็นการเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับแล้ววันนี้อยากจะบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยน่ากลัวมากนะฮะโปแลนด์ประมาทไม่ได้นะครับอาจจะเสร็จอีกทีมนึงก็ได้นะเหมือนอาร์เจนตินาที่โดนมาแล้วในนัดแรกคือต้องยอมรับครับว่าซาอุชุดนี้เล่นดีมากๆนะคือถ้าดูแค่เฉพาะผลงานที่เล่นอาร์เจนตินานะครับถึงแม้ว่ารูปเกมพวกเขาจะเป็นรองครับแต่เวลาสวนมาแต่ละทีนี้ได้น้ำได้เนื้อแล้วก็สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้นะจนกระทั่งสามารถที่จะเก็บ3คะแนนล้ำค่าได้วันนี้เนี่ยส่วนตัวผมถ้าเกิดเป็นโค้ชซาอุเนี่ยคงแบบว่า ไม่แพ้เป็นใช้ได้นะผมว่าแค่เสมอก็ถือว่าน่าพอใจนะครับหรือถ้าเกิดมีโอกาสที่จะแบบพลิกชนะได้แบบนัดแรกก็โอเคนะแต่ถ้าว่าการเจอกับโปแลนด์มันต่างออกไปครับคือโปแลนด์เป็นทีมจากยุโรปฮะผู้เล่นเนี่ยมีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งครับการเล่นเป็นระบบนะฮะขึ้นลงอะไรเป็นแผงหมดเลยต่างจากอาร์เจนตินานะครับฟุตบอลสไตล์อเมริกาใต้เนี่ยก็จะเล่นแบบว่าเทคนิคเยอะๆแพรวๆหน่อยระบบอาจจะไม่ได้เข้มงวดเคร่งครัดเหมือนฟุตบอลยุโรปอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ อาร์เจนตินาชุดนี้ที่สำคัญเนี่ยตัวผู้เล่นแต่ละตัวตัวเล็กเหลือเกินครับสังเกตได้เลยว่าแรงปะทะอะไรต่างๆเนี่ยสู้ซาอุดิอาระเบียไม่ได้เลยนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่เจอกับอาร์เจนตินาในนัดแรกนะครับก็คือเรื่องของ direct football ครับคืออาร์เจนตินาเนี่ยใช้การต่อบอลสั้นและหาจังหวะเข้าทำนะครับผมคล้ายๆสเปนแต่สเปนคือเข้าทำแล้วได้ประตูไงแต่อาร์เจนตินาก็ทำไม่ได้คราวนี้ต้องมาเจอโปแลนด์ครับที่ผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่และสามารถเล่น direct football ได้นะก็คือการ cross เปิดแล้วก็เข้าทำนั่นเองวันนี้อาจจะมี เกมรับที่จะต้องรับมือโดยที่ต้องเพิ่มมิติมากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมว่าวันนี้ไม่ง่ายครับสำหรับซาอุแล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับโปแลนด์นะฮะอัตราต่อรองเปิดมาที่โปแลนด์ต่อครึ่งควบลูกส่วนตัวผมจะมองว่าบี้กันไปนานๆครับสูสีจริงแต่ถึงที่สุดผมว่าโปแลนด์อาจจะเฉือนได้นะแค่ลูกเดียวอ่ะเฉือนลูกเดียวด้วยคงไม่เฉือนมากกว่านี้นะครับซาอุชุดนี้เล่นดีผมแอบเชียร์นะฮะแต่วันนี้ผมว่าพวกเขาไม่น่าจะยันโปแลนด์อยู่ครับดูแล้วน่าจะแพ้ไปด้วยสกอร์แบบเฉียดฉิวนะครับและที่แน่ๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าทั้งโปแลนด์และซาอุเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูยากแล้วก็ยิงประตูยากเหมือนกันทั้งคู่นะครับซาอุอาจจะมาเล่นเกมรับขณะที่โปแลนด์เองก็แพ็กเกมแน่นครับผมว่านัดนี้สกอร์ต่ำค่อนข้างแน่เพราะฉะนั้นบินหลักคู่นี้ผมให้ไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับสรุปคู่นี้ให้2บินนะฮะบินหลักก็คืออยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งและบินรองเนี่ยให้หยุดต่อโปแลนด์ในราคาครึ่งลูกครับ ถัดมาเราไปดูที่กลุ่ม D กันบ้างนะครับผมทีมชาติฝรั่งเศสจะเจอกับเดนมาร์กเวลา 5 ทุ่มตรง โดยนัดแรกเนี่ยทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็สามารถเอาชนะออสเตรเลียมาได้นะฮะ4-1 พลิกกลับมาชนะด้วยนะโดนนำไปก่อนขณะที่เดนมาร์กเนี่ยพวกเขาเสมอกับตูนิเซียไปแบบไร้สกอร์ครับ0-0 แบบชนิดที่เรียกว่าสูสีนะสูสีก็เลยทีเดียวแหละทั้ง2ทีมแล้ววันนี้เองทั้ง2ทีมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างไรนะครับน่าจะได้เห็นชุดใหญ่ลงด้วยกันทั้ง2ฝั่งนะฮะวันนี้ครับฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นฮูโกยอริสเซนฮาฟคู่ครับจะเป็นไดโยอุปาเมกาโนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้และขวาเป็นเบนจามินปาวาแบ็กซ้ายเป็นติโอเฮอร์นันเดสแผงกลางรับ2ตัวครับจะเป็นออเรนชัวเมนนี่จับคู่กับอาเดรียนราบิออตกลางรุก3ตัวครับฝั่งขวาเป็นอุสมันเดมเบเล่ฝั่งซ้ายเป็นคียันเอ็มบัปเป้ตรงกลางนะฮะจะเป็นอองตวนกิสมันและหน้าเป้าจะใช้เป็นโอลิวิเยชีรูเอาแผงเกมรุกนี่ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะถ้ามีเบนเซม่าอีกคนนี้นี่โหดเลยนะขณะที่ทางฝั่งเดนมาร์กครับของแคสเปอร์ฮายูมันจะมาในระบบ 3-5-2 นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลเซนเตอร์ฮาฟ3ตัวครับจะเป็นโจคิมแอนเดอร์เซนไซมอนเคียร์และอันเดรสคริสเตนเซนแผงกลาง5ตัวครับฝั่งขวาสุดจะเป็นรามูสคริสเตนเซนฝั่งซ้ายเป็นโยคิมเมเลอร์แผงกลาง3ตัวครับมิเกลดัมสการ์ดเปียร์เอมีฮอยเบียกและคริสเตนอีริกเซนส่วนคู่หน้าจะใช้เป็นอันเดรสสกอปโอเซนจับคู่กับแคสเปอร์โดเบิร์กโดยชัยชนะนัดแรกของฝรั่งเศสครับที่มีเหนือต่อออสเตรเลีย4-1นะถือว่าเป็นการชนะที่ยิงประตูใส่คู่แข่งได้เกิน4ลูกในนัดเปิดสนามเป็นครั้งแรกในรอบกว่าหลายปีเลยทีเดียวนะครับครั้งหลังสุดต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับปี 1958 ครับตอนนั้นฝรั่งเศสสามารถเอาชนะปารากวัยไปได้7-3 หลังจากนั้นมาหน้าเปิดสนามเนี่ยไม่เคยยิงได้เยอะขนาดนี้เลยนะซึ่งนัดนี้ครับดิดิเย่เดชองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเป็นนัดที่สำคัญที่สุดนะฮะในการเล่นรอบแรกเลยทีเดียวคือทางฝั่งเดชองก็คงมองว่านัดนี้ยากสุดนะเอางั้นเลยละกันครับเพราะว่าครั้งหลังสุดเนี่ยพวกเขาเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเย่าเยือนนะฮะเดนมาร์กชนะได้หมดเลยนะครับผมเมื่อ เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ย้อนกลับไปคือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะนั่นคือการเจอกัน2ครั้งล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเดนมาร์กชนะได้หมดเลยเย่าเยือนน่ากลัวนะฝรั่งเศสวันนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดนับแค่เฉพาะการเจอกันของทั้ง2ทีมในศึกฟุตบอลโลกนะฮะรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเจอกัน2ครั้งครับผมฝรั่งเศสทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมโดยฟรองก์98เนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะเดนมาร์กไปได้2-1นะครับผมแล้วก็ปี 2018 เนี่ยเสมอกันไป0-0ส่วนทางฝั่งเดนมาร์กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมหนึ่งครับที่เหนียวแน่นแล้วก็แพ้ยากมากๆฮะผลงานในรอบคัดเลือกโซนยุโรปพวกเขาก็ชนะ9แพ้1นะผลงานดีมากๆฮะพวกเขามีระบบระเบียบในการเล่นค่อนข้างสูงจริงๆโดยเฉพาะนัดที่เจอกับตุนิเซียเนี่ยเห็นได้เลยครับว่าโอ้โหพับสนามบุกแล้วก็ลุยใส่ตุนิเซียอยู่ตลอดเวลาครับเพียงแค่ไม่สามารถยิงประตูได้เท่านั้นเองขณะที่ฝรั่งเศสจริงๆแล้วเนี่ยก็ตอนแรกที่เจอออสเตรเลียเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันนะแต่ถึงที่สุดครับพวกเขาก็มีความสุดยอดในเกมรุกครับแสดงให้เห็นแล้วว่าฝรั่งเศสชุดนี้น่ากลัวมากๆในเรื่องเกมรุกแต่ว่าในเรื่องเกมรับเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พิสูจน์สักเท่าไหร่นะว่าไหวหรือเปล่านะครับวันนี้เจอเดนมาร์กครับเป็นทีมที่เจอกันบ่อยอยู่ละในยุโรปนะเพราะว่าพวกเขาอยู่ทวีปเดียวกันจริงแหละครับเนชั่นลีกเนี่ยทางฝั่งเดนมาร์กอาจจะ มีสถิติที่ดีกว่าเนื่องจากพวกเขาชนะได้หมดนะฮะแต่ว่าอันนั้นมันถ้วยเนชั่นลีกฝรั่งเศสเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับแต่ฟุตบอลโลกหรือว่ารายการระดับเมเจอร์พอเจอกันเมื่อไหร่ฝรั่งเศสมักจะทำผลงานที่ดีอยู่เสมอและนี่คือสิ่งที่ฝรั่งเศสทำได้เก่งมากครับนั่นคือไม่ว่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติมาเล่นในฟุตบอลรายการใหญ่พวกเขาจะสามารถเก็บผลสกอร์เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้อยู่หลายครั้งนะครับโดยวันนี้อัตราต่อรองครับเปิดไปที่ฝรั่งเศสต่อครึ่งควบลูกนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็มองว่าเดนมาร์กเนี่ยน่าลงทุนมากกว่าแต่พอคิดแล้วคิดอีกนะครับผมรายการใหญ่แบบนี้ฝรั่งเศสเหมือนมีพลังแฝงครับแถมดูเกมรุกฝรั่งเศสแล้วผมว่าน่ากลัวจริงๆเดนมาร์กเองเนี่ยเกมรับโดยรวมอาจจะเหนียวแน่นแต่ผมว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเจอกับฝรั่งเศสที่เหมือนกับแบบมันเจอกันบ่อยรู้ทางกันบ่อยอ่ะผมว่าฝรั่งเศสก็คงจะรู้นะฮะว่าจะต้องเล่นกับเดนมาร์กยังไงแถม2นัดหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ทั้งเหย้าทั้งเยือนวันนี้ผมว่าพวกเขาคงอยากจะเอาคืนบ้างแหละเอาคืนทั้งทีก็เอาคืนในบอลโลกมาซะเลยแล้วกันนะครับผมว่าฝรั่งเศสเก็บ3คะแนนได้ครับผมไม่ว่าจะชนะ1หรือ2ลูกก็ตามแต่เพราะฉะนั้นราคาครึ่งควบลูกก็ต้องหยุดต่อฝรั่งเศสนะครับผมได้ครึ่งหนึ่งนะผมเชื่อว่า1ลูกทำได้นะฮะถ้าเกิดฟุกๆหน่อยอาจจะมีลูกที่2ตามมาอีกทีนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้งดให้ความเห็นนะฮะคู่นี้ฝากไปบินเดียวครับต่อฝรั่งเศสราคาครึ่งควบลูกครับผม และคู่สุดท้ายดึกสุดครับเวลาตี 2ตรงเป็นกลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินาจะเจอกับทีมชาติเม็กซิโก โดยนัดแรกครับอย่างที่ทราบกันดีฮะอาร์เจนพวกเขาแพ้ต่อซาอุดิอาระเบียไปแบบพลิกล็อกมากๆ1-2 ขณะที่ในฝั่งเม็กซิโกครับนัดแรกพวกเขาเสมอกับโปแลนด์ไป0-0นะครับแบบชนิดที่เรียกว่าครองบอลมากกว่ามากๆเลยแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้เท่านั้นเองนะก็เลยเสมอไปแบบ no score นะครับโดยวันนี้ครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าตัวที่ติดโทษแบนเลยนะครับก็พร้อมลงสนามได้ครบทุกตำแหน่งครับโดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับอาร์เจนตินาของกุนซือเลโอเนล สกาโลนีจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลิโน มาร์ติเนสคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นลิซันโด มาร์ติเนสจับคู่กับนิโคลัส โอตาเมนดี้แบ็คขวาเป็นนาฮูเอล โมลิน่าแบ็คซ้ายเป็นนิโคลัส ทาเกลียฟิโกแผงกองกลาง3ตัวครับจะเป็นโรดิโก เดอปอล เลอันโดร ปาเรเดสและเอนโซ เฟอร์นันเดสส่วน3ประสานเกมรุกในวันนี้ครับคาดว่าน่าจะใช้บริการของด้านอังเคล ดิมาเรียจับคู่เล่นร่วมกับลาตูโร มาร์ติเนสและเลโอเนล เมสซี่เป็นตัวฟรีนะฮะส่วนฝั่งเม็กซิโกของกุนซือเกราโด มาติโนวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นกิโยโม โอชัวคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้เป็นเซซ่า มอนเตสจับคู่กับเฮกเตอร์ โมเรโนแบ็คขวาเป็นฮอเก้ ซานเชสแบ็คซ้ายเป็นเฮซุส กาลาโดนัดที่แล้วเล่นดีมากเลยนะตัวนี้แผงกลาง3ตัวนะครับผมเล่นเด่นมากนัดแรกฮะทั้งเอ็กตอร์ เอเรราเอสัน อาวาเรสและหลุยส์ ชาเวสนะฮะวันนี้คาดว่าน่าจะได้ลงสนามกันครบทุกคนขณะที่3ประสานเกมรุกครับจะเป็นเฮอร์วิง โลซาโนราอู กิมิเนสและอเล็กซิส เวกาซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่านัดนี้นะฮะยากกว่าการเจอกับซาอุอีกครับผมเพราะว่าเม็กซิโกเนี่ยโอ้โหเล่นดีจริงๆนะในนัดที่เจอกับเดนมาร์กนัดก่อนครับถ้าอาร์เจนไม่สามารถที่จะเร่งเครื่องได้ถ้าเล่นแบบนัดที่เจอซาอุบอกเลยว่ารอโดนอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงสถิติ head to head ก็ต้องบอกว่าอาร์เจนตินาเหนือกว่ามากๆนะครับโดย3ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยอาร์เจนตินาชนะได้ทุกนัดฮะแถมไม่เสียประตูเลยแม้แต่นัดเดียวครับชนะ 2-0 เป็น2นัดแล้วก็ล่าสุดที่เจอกันนะฮะเมื่อ3ปีก่อนก็ชนะไปได้4-0แต่ต้องบอกนะย้ำนะครับว่าไอ้3นัดเนี่ยมันคือนัดกระชับมิตรนะครับไม่ใช่ถ้วยระดับเมเจอร์แต่อย่างไรแต่กับฟุตบอลโลกมันต่างออกไปครับผมพอมาถึงสถานการณ์ที่อาร์เจนตินาเนี่ยต้องอยู่ในจุดวิกฤตแบบนี้ก็คือการแพ้ซาอุไปก่อนในนัดแรกเนี่ยนัดนี้พวกเขาจะกดดันแค่ไหนต้องมาดูกันนะครับผมคือก่อนหน้านั้นพวกเขาเนี่ยไร้พ่ายมา ยาวนานถึง36เกมเลยฮะแล้วอยู่ดีมาแพ้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดจริงๆครับผมส่วนตัวผมยังมองว่านัดนี้เขาน่าจะเร่งเครื่องได้อยู่นะแล้วดูแล้วเนี่ยการเจอกับเม็กซิโกเนี่ยคือยากกว่าเจอซาอุก็จริงนะครับผมเพราะว่ามีทีมที่อันตรายกว่านะสำหรับเม็กซิโกแต่ว่าผมดูจากนัดแรกเท่าที่สังเกตเนี่ยคืออาร์เจนตินาเนี่ยเขาเล่นการเซตบอลอะไรมันก็โอเคนะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สู้กับซาอุดิอาระเบียไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของ สรีระรูปร่างนะฮะและความฟิตคือดูแล้วนักเตะซาอุตัวใหญ่มากครับพวกเขาเนี่ย สามารถเก็บลูกกลางอากาศได้หมดเลยฮะลูกโด่งนี่อาร์เจนตินากินไม่ได้เลยครับผมเปิดโหม่งไปนี่โดนสกัดออกตลอดแต่วันนี้เจอเม็กซิโกเนี่ยการที่พวกเขาจะเล่นบอล direct อาจจะสู้กันได้นะเพราะว่าเม็กซิโกก็นักเตะก็ไม่ได้ว่าตัวใหญ่อะไรมากมายครับรูปร่างถือว่าสูสีกันเพราะถ้าพูดจริงๆทั้ง2ทีมก็ถือว่าอยู่ในเชื้อชาติที่ใกล้เคียงกันนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ในโซนอเมริกาใต้ส่วนเม็กซิโกเนี่ยอยู่อเมริกาเหนือนะจริงๆอีกนิดเดียวก็จะลงมาอเมริกาใต้แล้วล่ะสไตล์การเล่นคล้ายๆกันครับผู้เล่นตัวเล็กคล่องแคล่วว่องไวในการเซตบอลแล้วก็ การเข้าทำที่รวดเร็วฉับไวนะครับโดยเม็กซิโกเองเนี่ยอาจจะมี speed บอลที่รวดเร็วกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงความชัวร์แล้วก็ความเก๋านะครับรวมถึงประสิทธิภาพตัวผู้เล่นโดยรวมอาร์เจนตินาก็ยังดูเหนือกว่าอยู่ดีนะฮะนัดนี้วัดใจอย่างเดียวครับผมพูดตรงๆว่าอาร์เจนเนี่ยจะเร่งเครื่องได้แค่ไหนนะฮะคือถ้าเร่งเครื่องได้เมื่อไหร่ผมว่าเม็กซิโกก็เอาไม่อยู่ครับอัตราต่อรองเปิดมาที่อาร์เจนตินาต่อ1ลูกถ้าถามใจผมนะผมยังเชื่อมั่นในฟ้าขาวอยู่นะครับคือนัดแรกเขาแพ้ความใหญ่ความแข็งของซาอุแต่วันนี้เนี่ยพอเจอนักเตะที่ไซส์ใกล้เคียงกันครับต้องสู้ด้วยแท็กติกและแท็กติกจริงๆผมเชื่อว่าอาร์เจนตินายังดูเหนือกว่าเม็กซิโกอยู่ประมาณนึงนะครับราคาต่ออาจจะแพงซะหน่อยแต่ผมว่าพวกเขาทำได้ครับอันนี้นี่ใช้ feeling ประมาณ 70% แล้วก็ข้อมูล 30% เลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่า1ลูกอาร์เจนทำได้ครับดูลูกที่2ไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้คู่นี้ต่ออาร์เจนตินาราคา1ลูกครับ และในช่วงท้ายคลิปเช่นเคยครับมาสรุปผลวิเคราะห์ของเซียนบูมนะฮะว่าจะถูกใจทุกท่านมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมบอกก่อนนะอันนี้ออกตัวก่อนเลยนะถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่ฟังดีๆนะครับวันนี้ผมไม่ค่อยมีคู่ที่แบบมั่นใจแบบ 100% เลยนะมีแต่แบบน่าจะประมาณนี้หมดเลยนะฮะยังไงลองฟังดูแล้วกัน 5 โมงตรงคู่แรกนะครับผมให้อยู่ต่อตูนิเซียราคาปปครับบินเดียวเลยนะฮะ2ทุ่มตรงฝากไว้2บินครับอยู่ต่อโปแลนด์ราคาครึ่งครบลูกและอยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับคู่ที่3อยู่ต่อฝรั่งเศสราคาครึ่งครบลูกและคู่สุดท้ายครับอยู่ต่ออาร์เจนตินาราคา1ลูกนะครับถ้าถามใจผมณตอนนี้ผมมองว่าบินที่ชอบที่สุดคือต่อตูนิเซียราคาปปนะผมเห็นพวกเขาเล่นนัดแรกแล้วเล่นดีใช้ได้เลยครับผมว่าพวกเขาน่าจะชนะออสเตรเลียได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายนของบูมบอลเต็งนะฮะชื่นชอบใจไม่ชอบใจไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าผลงานออกมาไม่ดีก็ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ว่าเมื่อวานบวกนะ เดี๋ยววันนี้จะบวกหรือเปล่ามาดูกันครับผมเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับ